Good morning ทุกคนค่ะ ฟ้าใสเรียบร้อยก็มาอีกแล้วนะคะ เสียงแหบไปไหนก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนที่ถามเรามานะคะ ในโรงเรียนชื่อว่าซิแกม นี่ค่ะลง YouTube ฟ้าใสอายุเท่าไหร่เราอายุ 9 ปีค่ะ แต่อยู่ป.4 ยังไม่ถึงวันเกิดนะคะ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ น้ำหนัก 24 จุดเท่าไหร่นี่ละค่ะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าใครรู้ว่าน้ำหนักของตัวเองเท่าไหร่อย่าลืมพิมพ์ข้างล่างด้วยนะคะ เคยเที่ยวที่ไหนบอกมามากกว่า 3 ที่ ฮาร์เบอร์แลนด์ พัทยาไอฮาร์เบอร์แลนด์ชลบุรี อะไร สวนสัตว์สวนน้ำ จำไม่ได้ค่ะ อะไรอะ ตลาดน้ำ ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ ทะเลเยอะแยะ บ้านอยู่ที่ไหน ไม่บอกที่อยู่ได้ไหมคะ แต่บอกแค่ หมู่บ้านสุภารักษ์ค่ะ ชอบช่องอะไร ที่สุดใน YouTube พี่ฝ้าย แล้วก็ Baby Mojico ซานเบลลี่ แล้วก็ พี่การ แล้ว ก็ฟิล์มฟิล แล้วก็พี่เชอแตมค่ะ เอ้ย ค่ะ เอ้ย แม่ปุ๊เป้ด้วย คิดว่าตัวเองน่ารักไหม น่ารักค่ะ หรือเปล่า อ้วนไหม ไม่อ้วนค่ะ ดูหุ่นค่ะ ค่ะสวยมาก ชอบเรียนวิชาอะไร คณิตวิทยาศาสตร์ นาฏศิลป์ คอม ชอบปะชอบมีการบ้าน เยอะมาก พละ ชมรม การงาน 7 วิชา นั่งข้างใคร ลืมพูดว่ามีเพื่อนชื่ออะไรนะคะ ลืมบอกนะคะ มีแตงกวา มีพิงค์ มียูริ มีแก้ม มี ซีเกม มีเบน มีน้ำค้าง มี อะเบสโฟโมไตเติ้ลต้นหลิวอ้อม เบส ไม่ใช่อาเบสอาเบสอาเบสนะคะ มีแค่เบส เบส อะไม่มีค่ะ เบส แป้งแตงกวา นุ่น 11 คนค่ะ เกลียดใคร ไม่เกลียดใครนะคะทุกคน แต่เราพูดคำหนึ่งว่า I love you ทุกคนค่ะ ดูค่ะคำถาม อันนี้เราเขียนเองนะคะ ไม่ชัดก็ขอโทษนะคะ วันนี้ฟ้าใสเรียบร้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฟ้าใสเรียบร้อย Good morning Goodbye จุ๊บจุ๊บ.